สวัสดีครับท่านผู้ชมก็มาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้าวันนี้ คุณตาก็พามาชมไม้ด่างอีกชนิดหนึ่งเนาะที่มีความสวยสดงดงาม ไม่แพ้ต้นไม้ด่างชนิดอื่นท่านผู้ชมเอ่ย นี่คือต้นไม้ด่างอะไรหรือ คุณตาวิถีไทยว่า นี่คือสิบแสนด่าง ท่านผู้ชมเอ้ยเบิ่งนู่นนี่ ใบของเขาเนี่ยนี่นี่ มันจะแปลกๆเนาะ ธรรมดาใบไม้นี่มันก็ต้องเป็นสีเขียวเบิด แต่ว่าอันนี้เป็นสีขาว นะ สีขาวสลับสีเขียวนี่สีธรรมชาติ นี่คือธรรมชาติของสิบแสนด่าง ดอกของเขานี่สีขาวงามเนาะ ปานแมงกะพรุนได้ดอกของเขานะนะ อ่าสวยเหมือนแมงกะพรุนเลย ใบของเขานี่ก็งามอยู่แล้วนะ ดอกของเขาก็ยิ่งสวยเข้าไปอีกนี่แหละเขาเรียกว่าเป็นต้นไม้มงคล เป็นต้นไม้มงคลโดยชื่อสิบแสน สิบแสนก็คือล้านหนึ่งแม่นบอกท่านผู้ชมเอออ่าทิโททิโท อยากได้มาปลูกเด้คุณตาวิถีไทยต้นนี้เท่าไหร่เพิ่นว่า <laughs> เออส่งมาให้แน่ส่งมาให้แน่เพิ่นว่าต้นนี้เอออยากได้เอาไปปลูกหน้าบ้านใส่กระถางใหญ่ๆให้มันแตกเงาเล่ากอออกเนาะท่านผู้ชมเนาะเออ นอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้วยังเป็นต้นไม้ประดับสวยงามไหม บางคนซื้อเอาไปเห็ดประดับอยู่ในสวน อยู่ในน้ำตกมีน้ำตกมีนั่นมีนี่เนาะหลายๆอย่างแล้วก็มีต้นสิบแสนด่างอันนี้อยู่ประดับอยู่อ้อ งามนะ สวยเป็นตะแพงอืม แล้วทีนี้นอกจากจะเป็นไม้ประดับสวยงามแล้ว สิบแสนด่างยังเป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ คุณครู บางท่านหรือหลายๆท่านนะ เอาต้นสิบแสนด่างอันนี้มา ให้นักเรียนได้วาดได้ระบายสีในชั่วโมงศิลปะศึกษา นักเรียนนี่ชอบมากเพราะว่าเป็นวิชาที่ มีการใช้จินตนาการแบบไม่สิ้นสุดนะวาดระบายสีไป นี่นี่นี่สวยๆงามๆผมชอบวิชานี้มากครับคุณครูครับเพิ่นว่าอืม ในระดับมหาลัย อาจารย์ก็จะให้นิสิตนักศึกษานี่สืบค้นหาข้อมูลว่าแท้จริงแล้ว สิบแสนด่างนี่ <coughs> เป็นต้นไม้พื้นถิ่นของประเทศใดนะ ไปหาข้อมูลมาพวกเธอ เป็นต้นไม้ของประเทศไหนถ้าเป็นของไทยล่ะของจังหวัดไหนนะไปหามา เป็นต้นไม้สวยงาม มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศไหนว่าไปหาข้อมูลมาเด้อว่า ใครหาข้อมูลได้ละเอียดนะได้ข้อมูลครบถ้วน ก็จะได้คะแนนมากว่าคุณอาจารย์นะอาจารย์อืม ทีนี้ นอกจากนั้นแล้วยังให้โหลดข้อมูลที่พวกเธอได้มานี่ present จบแล้วได้คะแนนจบแล้วพวกเธอก็โหลดข้อมูลลงในอินเทอร์เน็ตใน Facebook ใน YouTube ใน ไลน์ ใน TikTok ในเว็บไซต์ ใครอยากได้ข้อมูลก็ไม่จำเป็นต้องไปหาในห้องสมุดอีกทีนี้ แค่ มีโทรศัพท์มือถือนะมีโน้ตบุ๊กมีคอมพิวเตอร์ก็สามารถที่จะหาข้อมูล ต้นสิบแสนด่างอันนี้ได้เลยเนาะ มันเสี่ยงต่อโควิดดิที่ไปหาอยู่ในห้องสมุดนะคนหลายอืมต้องสวมหน้ากากอนามัยสวมแมสล้างมือด้วยเจลก่อนเข้าไปในห้องสมุด ป้องกันนี่สะบางแห่งยังมีสแกน นะสแกนติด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 อืม บางแห่งก็เลิกใช้เครื่องสแกนแล้วเนาะตามมาตรการรัฐบาลเพิ่นบ่ได้บังคับ หน่วยงานไหน นะหรือว่า องค์กรเอกชนตัวไหนที่เอ่อไหนที่ไม่อยากใช้เครื่องสแกนก็แล้วแต่เพิ่นว่าตามสภาพ อืมแต่ว่าในห้องที่มีคน เข้าไปรวมตัวกันเยอะๆนี่ น่าจะยังมีอยู่เนาะยังมีอยู่เอ่อพวกเครื่องสแกน สแกนวัดอุณหภูมินั่นแหละว่าง่ายๆไปแต่ว่าน้ำยาล้างมือเจลนี่น่าจะมีสวมหน้ากากอนามัยยังคงมีอยู่เนาะเพราะโควิดยังคงระบาดอยู่ได้ อ่า เมื่อมีคนสนใจทักเข้ามาใน Facebook ใน ไลน์ ใน YouTube พวกเธอพวกเธอก็ขายเลยนะเพราะว่านี่คือ ต้นไม้แห่งการสร้างรายได้ หลายคนมาทำธุรกิจเกี่ยวกับต้นไม้นี่นะเห็ดเป็นโดมขึ้นสูงๆแล้วก็เอาต้นไม้นั้นต้นไม้นี้มาเพาะมาปลูกมาขยายพันธุ์ขาย นะเอามาขาย ใครที่ สนใจก็ทักแชทเข้ามาสั่งซื้อทางออนไลน์พวกเธอก็ขายเลยนะเพราะว่านี่คือสิ่งที่จะทำให้พวกเธอมีรายได้นะ อืม นอกจากนั้นสิบแสนด่างยังเป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณนะ หลายๆคนเวลาไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ ไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่นี่นะ อ่า เอาต้นสิบแสนด่างอันนี้ไปมอบให้คุณตาคุณยาย วันนี้ผมเห็นต้นสิบแสนด่างสวยๆนะ อยู่ในตลาด ผมก็เลยซื้อมาฝากคุณยาย มันสวยมากครับคุณยายครับ ขอบน้ำใจพวกเธอมากๆ จริงๆแล้ว พวกเธอมาแต่ตัวยายก็ดีใจแล้วล่ะ ไม่ต้องเอาอะไรติดไม้ติดมือมาหรอก มันสิ้นเปลืองเปล่าๆหลานเอ้ย แต่พวกเธอซื้อมาแล้วก็ไม่อยากให้เสียน้ำใจ สิบแสนด่างเป็นไม้ประดับสวยงาม เป็นไม้มงคล นี่ ถ้าเอาไปปลูกไว้หน้าบ้านก็จะเป็นมงคลและก็สวยงามยิ่งนักเพิ่นว่า <laughs> เออ มาคุณยายเพิ่นนี่ เอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อหุ่งมื้อหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และก็สัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ก็คือ สิบแสนด่าง ไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ และไม้แห่งการขอบคุณครับท่านผู้ชม